สวัสดีวันพุธที่ สิบหก ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้อยู่กับผมนายฮ้อยทีมงานพ่ออำนวยนะครับ จะพาพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ มาดูเป็นวัวที่ปิดการขายไปนะครับ มีทั้งลูกผสมแล้วก็มีทั้งวัวไทยนะครับ หรือว่าไทกี้นะครับ ปิดการขายไปสองชุดนะครับ วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี จากโคราชนะครับ จังหวัดโคราชอำเภอหนองบัวใหญ่นะครับ แล้วก็ลูกค้าทางอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลนะครับ ที่ปิดไปนะครับ มีสองชุดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ปิดการขายกันก่อนนะครับ เป็นลูกผสมนะครับ ชุดนี้นะครับ ไปดูที่คู่แม่ลูกกันก่อนเลย ลูกค้านะครับ นี่นะครับ ลูกกำลังกินนมมาดีเลยเนี่ย นี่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 นะครับ ชุดนี้ปิดการขายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ สองหมื่นสามพันห้าร้อยนะครับ เป็นลูกเพศเมียนะครับ ลูกกินนมอยู่นะครับ ลูกน่าจะเป็นตัวแรกนะครับ เป็นลูกผสมนะครับ นี่นะครับ ลูกค้า ชุดนี้นะครับ ลูกค้าได้มัดจำเราไว้ก่อนแล้วนะครับ แล้วก็ให้ผมหาวัวให้นะครับ นี่มัดจำเฉพาะค่ารถนะครับ ผมก็หาวัวให้นะครับ แล้วก็ต้องถามว่าลูกค้าชอบแบบไหนนะครับ ลักษณะแบบใดนะครับ นี่ เราหามาให้ลูกค้าแล้วก็ต้องให้ลูกค้าเป็นที่พึงพอใจนะครับ ถึงจะเอากันนะครับ ถึงจะเป็นถึงจะตกลงกันนะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อมาลูกค้าไม่พอใจจะยัดให้ไปไม่นะครับ เราต้องให้ลูกค้าพึงพอใจนะครับ สินค้าที่เราหาให้นะครับ ถึงจะตกลงกันนะครับ นี่นะครับ คู่นี้ สองหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ ลูกค้าชุดนี้ปิดไปทั้งหมด ห้าตัวนะครับ แล้วก็เป็นคู่แม่ลูกหนึ่งคู่นะครับ ทั้งหมดหกตัวนะครับ นี่ สองหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ ลูกค้าดูนะครับ นี่ลูกเพศเมียนะครับ สวยๆสดๆแดงๆนะครับ กินนมอยู่ครับ ลูกเขาแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ รับประกันนะครับ แล้วก็รับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับ แล้วก็จะสวมสะพายแล้วก็ฉีดยาวัคซีนให้นะครับ พร้อมนะครับ ทั้งยาพยาธินะครับ นี่ครับ แล้วไปดูตัวที่สองกันนะครับ นี่นะครับ เป็นวัวท้องนะครับ แบบนี้เป็นไทยใหญ่นะครับ ลูกค้านี่ คู่นี้ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ เป็นวัวสาวติดท้องนะครับ ดูครับ นมลงแล้วนะครับ นะครับ ลูกค้านี่นะครับ เป็นวัวสาวท้องแรกนะครับ นี่นะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ตัวนี้ตัวที่หนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นไอตัวนี่นี่แบบนี้นะครับ สวยสดแดงดีนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวแดงเลยนะครับ นี่เคยผ่านลูกมาแล้วครับ ติดท้องเหมือนกันนะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน ลูกค้า จะถูกจะแพงเอาแดงเข้าไว้นะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ ต่อไปมาดูคู่ที่ สามหมื่นสี่พัน นะครับ คู่นี้นะครับ นี่นะครับ นี่ตัวนี้สวยมากนะครับคู่นี้ เมื่อก่อนน้องลูกค้าราคาแบบนี้ไม่มีแล้วนะครับ ตัวเดียวยังซื้อไม่ได้นะครับเมื่อก่อนราคาแบบนี้นะครับนี่ตัวนี้ติดท้องด้วยนะครับสองตัวเลยนะครับติดท้องตีเบอร์ไว้ด้วยนี่ตัวนี้นะครับ ตีเบอร์ไว้นะครับแบบนี้เคยมีลูกมาแล้วนะครับนี่ หนึ่งนะครับ นี่นะครับนี่ตีตีเบอร์มาด้วยลูกค้าเอ้ยนี่นี่นะครับ พี ที อี ครับศูนย์เจ็ดนะครับดูนะครับลูกค้านี่ สามหมื่นสี่พัน นะครับ นี่เจ้าของผสมเทียมไว้นะครับสอง สองตัวเลยนะครับแต่ผมไม่ได้เอาใบผสมเทียมมานี่ นี่นะครับนี่ ตัวนี้สูงกว่ามาหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับนี่ นะครับตัวนี้นะครับนี่ ค้าดูดูเบอร์ครับ ตี พี ที อี นะครับศูนย์เจ็ดนะครับ นี่นะครับ <coughs> ขึ้นรถก็น่าจะเป็นวัน ศุกร์หรือไม่ก็วันเสาร์นะครับเพราะว่ารอรถอยู่นะครับรถทีมงาน รถของนายอาร์นะครับทีมงานม่วงนะครับชุดนี้ ปล่อยไปหกตัวพร้อมลูกเล็กนะครับ นี่นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักไลน์หาได้เลยครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก ศูนย์ ศูนย์ หก เก้า เจ็ดนะครับนายฮ้อยนะครับ แอดไลน์ก็ มาเลยนะครับถ้าไม่ดูไม่ มาชมตัวจริงก็แอดไลน์หากันนะครับนี่ อันนี้ก็ปิดไปแล้วครับปิดไป หมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับเป็น เล่นะครับ ลูกก็จะติดบีฟนะครับ นัดมาเอาพรุ่งนี้นะครับมารับเองนะครับคู่นี้ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับ ดูนะครับ ลูกเขาก็นี่ตัวนี้ติดบีฟแดงนี่ครับ แม่ลูกแรกนะครับสวยสดสมบูรณ์ดีนะครับนี่ นะครับ โอ้โหลูกแดงดีนะครับสดดีมากนะครับนี่ แล้วก็ไปดูที่แม่ลูกเล่นะครับ หัวโล้นนะครับยังไม่ได้ปิดการขายนะครับน่าจะเป็นลูกแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับแม่นี้นี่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 นะครับ ตัวนี้นะครับ ยังไม่ได้ปิดการขายลูกค้าเอ้ยสำหรับสายเล่ ชอบก็ทักมาเลยนะครับหัวโล้นธรรมชาติลูกก็ โล้นธรรมชาตินะครับนี่ นี่ตัวยาวดีมากครับตัวยาวมากนะครับคู่นี้ ไป คู่นี้บอกไว้สิบเก้าห้าร้อยนะครับไม่ถึงสองหมื่นอีกแล้วลูกค้านี่นี่นี่น่าจะเป็นลูกแรกนะครับมี สะพายแล้วนะครับจูงได้สบาย ใหญ่นะครับโครงแม่ก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกหนึ่งนะครับนี่ นี่นะครับ โล้นธรรมชาตินะครับลูกค้าดู นี่นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ปิดการขายนะครับคู่นี้ นี่นะครับลูกเขาสิบเก้าห้าร้อยนะครับมาเอา มาเลือกมาชมมาเอากันได้เลยนะครับนี่ สำหรับคู่นี้นะครับราคานี่ ไม่ไม่พอแรงนะครับ หมื่นสามพันห้าร้อย นี่ ลูกเพศผู้ แม่มีตำหนิที่เข่าครับเข่าจะไม่สวยสักนิดนึงนะครับ นี่นะครับถ้าเราเอาไปเราก็กิบปลายได้นะครับกิบปลายได้ไม่มีปัญหาครับ ลูกเพศผู้ครับ หมื่นสามพันห้าร้อย ราคาเบาๆนะครับแม่ก็โครงสร้างใหญ่ดีนะครับ นี่นะครับถ้าให้ผมเก็บผมก็จะเก็บให้นะครับซื้อแล้วนะครับผมจะสวมสะพายเก็บเขาไปให้นะครับสำหรับคนทุนน้อยนะครับ สังเกตดีสังเกตดูนะครับนี่ โครงสร้างดีนะครับนี่ติดที่ ผอมนะครับเพราะเป็นวัวฝูงนะครับ ราคาก็รักเท่าไหร่ก็มาคุยกันนะครับลูกค้า นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกคอกนึงนะครับเป็นวัวชุด คู่แม่ลูกนะครับเป็น ไทยกลางนะครับ แดงทั้งชุดเลยนะครับลูกค้าน่าเลี้ยงมากนะครับชุดนี้มีทั้งหมด แปดตัวนะครับสี่แม่สี่แม่แปดตัวนะครับเป็นลูกเพศผู้หนึ่งนะครับ แล้วก็ลูกเพศเมียนะสามแม่นะครับลูกค้า ชุดนี้น่าเลี้ยงมากนะครับแล้วก็แม่ก็ติดท้องแล้วด้วยลูกโตแล้วนะครับ ลูกโตแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมใช้ดูนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมมัดแป๊บหนึ่ง นี่นี่นะครับไม่ดูแม่เขานะครับตอนนี้ลูกตัวเมียเนี่ยนี่นี่ แดงนะครับแหมแดงดีนะครับวัวชุดนี้นี่ สองนี่ตัวนี้ลูกตัวผู้นี่ครับ ไปนะ ตัวนี้ลูกเพศเมียเหมือนกันนะครับนี่นี่สามนะครับ นี่นะครับดูลูกเขานี่นี่ นี่ลูกโตหมดแล้วนะครับแม่ก็ติดท้องดีด้วยนะครับสี่ตัวนี้น่าตั้งฝูงมากนะครับชุดนี้แดงทั้งชุดนะครับ ลูกเพศเมียน่ะ สามตัวลูกเพศผู้หนึ่งตัวนะครับจะถูกจะแพงเอาแดงเข้าไว้พี่น้องเอ้ย สวยสดสมบูรณ์ดีทุกตัวนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะเปิดราคาให้นะครับไป ดูกันครับพี่น้อง เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดู นี่ครับของเรา นะครับ สี่แม่นะครับแม่ละสิบหกห้าร้อยนะครับลูกค้านี่นะครับ แถมแม่ติดท้องด้วยนะครับซื้อสองได้สามนะครับแบบนี้ไอตัวน้อยนี่ไม่ใช่นะครับตัวน้อยนี่ไม่ใช่ ตัวน้อยนี่ ไม่ใช่ลูกเขานะครับ หนึ่ง หนึ่งนะครับสองนะครับสามสี่นะครับตัวกินน้ำนะครับนี่นี่ ซื้อสองได้สามนะครับแม่ก็ลูกหนึ่งลูกสองไม่เกินนะครับนี่น่าเอาไปพัฒนาสายพันธุ์มากนะครับสำหรับชุดนี้นะครับเอาพ่อแดงใส่นี่โหลูกออกมานี่สวยเลยนะครับ แล้วก็ได้ลูกปีละตัวเนี่ยนะครับแบบนี้นะครับนี่นะครับ ราคาแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นราคาที่ไม่แบกรับน้ำหนักนะครับลูกค้าเพราะว่าลูกโตแล้วนะครับลูกก็มีราคาแล้วนะครับแม่ก็มีราคานะครับ หมื่นหกพันห้าร้อยก็ลูกก็หกพันห้าร้อยนะครับ นี่แม่ก็จะเหลือสักหมื่นหนึ่งนะครับราคาก็ยังคุยกันได้นะครับนี่ นี่นะครับ เพราะว่าราคา ไม่แบกนะครับแบบนี้น่าเลี้ยงมากนะครับผมว่านะครับไม่เหมือนลูกเล็กนะครับถ้าลูกเล็กหรือลูกตัวน้อยเนี่ยลูกไม่มีราคาเนี่ยมันจะแบกสักนิดนึงนะครับแต่วัวชุดนี้ไม่วัวชุดนี้วัวชุดนี้นี่ไม่แบกราคานะครับ เลี้ยงนี่ได้กำไรเห็นเห็นนะครับแม่ก็อ้วนลูกก็โตนะครับลูกก็ หลักหมื่นนะครับเลี้ยงไปนะครับแล้วก็แม่ก็ หมื่นขึ้นนะครับถ้าอ้วนนะครับไซส์นี้นะครับที่ผมเคยเลี้ยงเคยขุนอยู่นะครับนี่ ถ้าอ้วนนะครับแม่ก็อยู่ในเกณฑ์สิบห้า สิบหกได้นะครับถ้าอ้วนนะครับลูกค้าลูกก็ไม่ต่ำหมื่นนะครับ ได้กำไรเห็นเห็นชัดๆนะครับสำหรับผมจึงผมผมจึงอยากแนะนำนะครับลูกค้าท่านใดที่มองหาวัวชุดตั้งฝูงหรือเอาไป เลี้ยงเอาพัฒนาสายพันธุ์หรือว่าเอาไปกินกำไรก็ดีนะครับนี่ แนะนำชุดนี้เลยนะครับลูกค้าแล้วก็สดดีด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผมจะไล่ดู ชัดๆนี่หนึ่งนะครับสองนะครับสามนะครับนี่นะครับสดดีด้วยนี่ไม่ต้องกลัว ชุดเขานะครับไป นี่นะครับสี่นะครับดูครับ ห้านะครับไป หกนะครับ หกครับ เจ็ดนู่นนะครับแปดตัวนี้นี่นี่นี่สดดีด้วยนะครับแล้วก็สีก็โอเคแล้วครับสีก็ใช้ได้นะครับนี่ แม่ละสิบหกห้าร้อยนะครับราคาร้องราคาก็ยังร้องไว้ถ้าชอบเท่าไรก็คุยกันได้นะครับโทรมาได้เลยนะครับถ้าชอบนะครับ นี่เลี้ยงกันพัฒนาสายพันธุ์กันไปยาวๆนะครับแล้วก็ ไปดูวัวรุ่นแม่ลูกไม่ถึงหมื่นกันนะครับเอาไปดูกันลูกค้าไปดูที่แม่นี้ก่อนเลยนะครับนี่อันนี้เป็นลูกเพศเมียนะครับ มีสามแม่แล้วนะครับแม่แล้วไม่ถึงหมื่นเดี๋ยวก็จะเปิดราคาให้ดูนะครับนี่ ลูกแดงดีนะครับเป็นแม่นี้นี่คู่กันนะครับหนึ่งนะครับหนึ่งแม่นะครับลูกค้าดูนะครับรับประกันตำหนินะครับลูกค้า แล้วก็ แม่นี้แม่ที่สองเนี่ยแบบนี้แม่ก็ติดท้องแล้วด้วยเนี่ย ซื้อสองได้สามเหมือนกันนะครับนี่นี่สำหรับคนที่ชอบวัวไทกี้นะครับมาเลยนี่นี่นะครับลูกเขา แม่เขาไอ้ตัวดำนะครับ แม่เขาตัวนี้นี่นี่แม่เขาตัวนี้นะครับลูกค้า หนึ่งสองนี่ครับหนึ่งสองนะครับซื้อสองได้สาม แล้วก็เดี๋ยวนี้เพิ่งเกิดได้ประมาณสัก สองอาทิตย์นี่นี่นี่ แม่ก็สมบูรณ์ดีนะครับนี่ แม่ละ เก้าพันเจ็ดร้อย นะครับ ลูกค้าสามแม่นะครับ แต่ถ้าจะเอาเป็นห้าแม่ก็หนึ่งเที่ยวกระบะนะครับ โทรหาสั่งจองได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะหาให้นะครับ แล้วก็จะ คัดวัวให้นะครับ ให้ถูกใจนะครับ ถึงตกลง จะซื้อขายกันนะครับ ให้ลูกค้าถูกใจนะครับ นี่สามแม่แม่ละ เก้าพันเจ็ดร้อย ลูกค้าเอ้ยชอบก็มาเอากันได้เลย หรือแอดไลน์มาได้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ไปดูที่ปิดการขายนะครับ ดูดูตัวอย่างนะครับ ลูกค้าตัวละ หกพัน นี่นี่ตัวนี้ หนึ่งนะครับ ตัวนี้ สองนะครับ ก็สามตัวนี้นะครับ ตัวละ หกพัน ไปอุบลนะครับ นี่มีสองราคาสองชุดนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ก็ตัวละ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับหนึ่งนะครับ สองนะครับสามครับ สี่ห้าหกนะครับ อยู่คอกอีกคอกหนึ่งอีก นะครับ อยู่อีกคอกหนึ่งนะครับ นี่มีทั้งหมด แปดตัวนะครับ รุ่นตัวละ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับ ดูนะครับ ดูราคาลูกค้าเอ่ย วัวน่าซื้อน่าจับจองมากนะครับ น่าจับจองมาก ชุดนี้นะครับ วัวเราก็ยังมีเข้าเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอมีตัวนะครับ ให้ลูกค้าได้ นำไปเลี้ยงพัฒนาสายพันธุ์หรือเอาไปเลี้ยงกินกำไรกันได้อยู่นะครับ เอาไปต่อมือต่อตีนได้นะครับ นี่นะครับ นี่ น่าเลี้ยงมากนะครับ ชุดนี้นี่ สวยสดสมบูรณ์ทุกตัวนะครับ สังเกตดูได้นะครับวัวฝูงเดียวจะอยู่กันเป็นกลุ่มใครกลุ่มมันนะครับวัวฝูงเดียวกันนี่นะครับ นี่แล้วก็จะเลี้ยงง่ายมากนะครับนี่ลูกก็สดดีครับ แดงดีนะครับ นี่นะครับ สดดีมากครับ แนะนำเลยอยากให้เลี้ยงจังเลยชุดนี้ นี่ครับ คนมี ที่มีทางนะครับ หรือมีทุนพอนะครับ แม่ละหมื่นหกห้าร้อยนะครับ ลูกค้า น่าเลี้ยงนะครับ สำหรับเงินนี้นะครับ ผมนายฮ้อยทีมงานพ่ออำนวยนะครับ ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วคลิปหน้าผมจะมาเปิดราคาวัวกันอีกนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ที่กดติดตามผมนะครับ แล้วก็อุดหนุนผมมาตลอดนะครับ แล้วก็ลูกค้าที่ดูก็อย่าลืม กดติดตามผม แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ทีมงานพ่ออำนวยบายนายฮ้อยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ